สหวิทยาเขตผาแต้ม โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ภาพปัจจุบัน โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน นำโดยว่าที่ร้อยเอกสมชายสุชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีลักยงบุญยืน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมพัฒนาการจัดหาเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ติดตั้งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของสถานศึกษา ให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้ ส่งเสริมและขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ให้แก่ผู้เรียนทุกที่ทุกเวลา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน และการดำเนินการให้มีการขยายผลไปใช้ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอื่น ส่งเสริมพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ ศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้นักเรียนได้มีเวทีในการแสดงความสามารถ พัฒนา สมรรถนะครู การจัดการเรียนรู้ จิตวิญญาณความเป็นครู ด้านวิชาการ และด้านทักษะ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โดยการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ผู้บริหารและคณะครู เข้าใช้งานระบบ Pizza on Demand ครบทุกคน และได้มีการส่งเสริมให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Gamification ผู้บริหารมอบนโยบายให้กับคณะครูในสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางเดียวกัน โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ได้ส่งเสริมการเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน โดยจัดพื้นที่ให้นักเรียนได้หารายได้ระหว่างเรียน ภายใต้กิจกรรมตลาดนัดนักเรียน คณะครูและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ ครบทั้ง สี่ กลุ่มภัยได้แก่ ภัยจากการใช้ความรุนแรง ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการละเมิดสิทธิ และภัยจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ โดยโรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ได้จัดทำมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา และแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจและเชื่อมั่นให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัย เชียงแก้วพิทยาคม ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ตามวัยของเยาวชน อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป